สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ นี่ครับ วันนี้อยู่กับหน้างานนะครับ ล้มป่านะครับ นี่ครับ ไร่ละ 3,000 นะครับ บ้านผมนะครับ นี่ครับ ไร่ละ 3,000 นะครับ ดูดิครับ ต้นไม้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่นี่ครับ ไอ้พวกนี้นะครับ นี่ต้นเล็กๆ อย่างนี้นะครับ ทำยากนะครับ นี่ต้นเล็กอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ข้อดีก็นี่นะครับ ข้อดีของกันชนนะครับ นี่ครับ จะพามาดูนะครับ ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ จะพาล้มต้นสองต้นนะครับ จะพาดูนะครับ ภาพไม่นิ่งก็ขออภัยนะครับ ดูนะครับว่าจะได้ออกแรงไหมครับ ดูนะครับ เอาแล้วนะครับ โล 4 นะครับ ดูนะครับ แทบจะไม่ออกแรงเลยนะครับ ทำไมผมไม่ทำยาวนะครับ นะครับ จะให้ดูนะครับ นี่ สมมติว่าต้นไม้ล้มแล้วใช่ไหมนะครับ นี่ครับ อาจจะพามาดูนะครับ ป้องกันนะครับ นี่ครับ นี่เพื่อไม่ให้รากไม้นะครับ มาเท้านะครับ มาเท้าคานนะครับ ผมจะทำให้แค่ต้นไม้เอียงเฉยๆ นะครับ ยังไม่ล้มนะครับ ถ้าใครจะทำยาวก็ทำยาว ทำยาวเลยนะครับ แต่ทำยาวเกินไปมันไม่มองดูไม่สวยนะครับ ผมก็เลยไม่ทำยาวนะครับ ทำแค่ต้นไม้เนืองเฉยๆ นะครับ ก็ทำให้แค่ต้นไม้มีอาการที่จะล้มนะครับ แค่นั้นนะครับ นี่ครับ นี่แค่นี้นะครับ นี่ก็ นี่ครับ ดูนะครับ คุ้มไหมครับ ไร่ละ 3,000 นะครับ ไถด้วยนะครับ ถ้ารับแพงก็ไม่มีใครจ้างครับ บ้านผมนะครับ เพราะว่างานรถเยอะครับ ก็รับส่ำคันอื่นนะครับ นี่ครับ นี่พอดีฝนตกครับเมื่อวานนะครับ ก็ได้พอดีเลยครับล้มง่ายเลยครับ ดูนะครับภาพไม่นิ่งก็ขออภัยนะครับ นี่ผมก็จะเบรกออกก่อนนะครับ ทำแนวก่อนนะครับ เพราะว่าแนวอยู่ตรงนี้นะครับ ทำแนวไปตรงนู้นนะครับ แล้วค่อยไถนะครับ ไถแล้วก็ จะเอาต้น นี่ครับต้นไม้มาไว้ตรงนี้นะครับไถตรงนี้ก่อนนะครับ วิธีของผมนะครับ วิธีล้มป่าไม่มี ล้มป่าดันดินไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ถนัดใครถนัดมันนะครับ เอ้ครับ <coughs> หน้าวันนี้ก็น่าจะได้ต้นไอ้นี่เมื่อด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ผักหวานนะครับ นี่ ไม่เห็นครับรถถูไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ฝนตกได้โอกาสเลยนะครับเนี่ย ไม่มีใครถ่ายให้นะครับถ้ามีคนถ่ายให้เนี่ยก็ คงดีนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่นะครับข้อดีของกันชนนะครับ กันชนผมถอดได้นะครับ แต่นะครับ แต่จะต้องถอดไอ้นี่ออกด้วยนะครับเนี่ยครับ ไม่ได้เชื่อมติดนะครับเนี่ยเห็นน็อตไหมครับ น็อตนะครับ นี่ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ดูครับว่าจะล้มไหมนะครับมาดูนะครับ ต้นใหญ่ครับต้นนี้ครับโอ้โหเกือบดับครับโอ้โหไม่ตีครับ ไม่ตีครับ เดี๋ยวครับ โอ้ขับยากนะครับรถลื่นครับ เพราะว่าดินเปียกนะครับนี่ ดูนะครับสองต้นเลยนะครับจะเป็นยังไงนะครับ นี่ภาคสองครับ นี่ครับ นี่ครับ กล้องจะไม่นิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ภาพไม่นิ่งก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ เวลาซนก็เบาๆก่อนนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมี นี่ครับไม่ได้ออกแรงเลยนะครับ นี่ถ้ามีการซนนะครับ ดูดิครับ มาดูครับว่าต้นนี้จะเป็นยังไงนะครับ จะตีไหมครับ โอ้ เสียวต้นนั้นนะครับ เสียวต้นนั้นจะล้มทับนะครับ นี่ครับ ครับ ครับ นี่ครับ โอ้ เหนียวจัดครับ เอ้ย ครับ โอ้ยครับ อย่างนี้นะครับ อันตรายนะครับ ล้มป่านะครับ ใครที่โลกสวยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าเราต้องหาเงินค่างวดนะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีเงินค่างวดนะครับ ครับ ใครที่ออกรถก็หน้างานก็เจอทุกหน้างานนะครับ เราเลือกงานไม่ได้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะหาเขตแดนก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้เขตแดนเลยนะครับ ว่าค่ายไหนนะครับ จะต้องเจาะป่าก่อนนะครับ เจ้าของที่ยังไม่มาเลยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ